ซูมจอเตก ปราง กัญญ์ณรัณทำเฟ้นเฟ้นตาค้างกับท่าออกกำลังกายที่โลกต้องจำ เป็นอีกโหโพสต์ที่เรียกเสียงฮือฮาจากบรรดาแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปราง กัญญ์ณรัณได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่ตัวเองนั้นกำลังเล่นโยคะอยู่ในสวน ภาพเซตนี้ทำแฟนคลับถึงขั้นซูมจอเตกเลยทีเดียวเพราะซิกเพกโน่นมาก โพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Feel Comfy in any pose with my right one หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยกันมากมาย อาทิสวยเลยค่ะ เธอคือผู้หญิงที่มีรอยยิ้มที่สวยมากมากมาก สวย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  สวยน่ารักเซ็กซี่อีกแล้วค่ะน้องปราง เป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงแท้แท้แท้ยังรักสวยเซ็กซี่แถมตาหวาน เอฟ ซี พี่ปรางค่ะ